คักๆหายากเลยจ้ะพี่น้องดอกงาม <laughs> ก็เลยตื่นเต้นในจักหน่อยจ้ะโอ้สุดยอด นี่ดิ สุดยอดฮาดดอกนี่ โอ้ยหายากเด้อแพ็คคู่นี่พี่น้องโอ้
อื้อหือหยัง
สองโอ้ย
มีหยังคืออุ้ยแห้งแท้
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่จักตัว
เมียน มา
อุ้ย ปาดพี่น้องบาทนี่พูนะจักตัวนี่มันเป็นหาบ่
ไอ้ นี่ตัวตัวใหญ่เลยไอ้
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่ สามสิบแล้วเนาะจ้าวัน
สิ้นเดือนแล้วครับผม
สิ้นเดือนหน่อยเนาะ
แม่นครับ
สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า วันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็พาเขาป่าคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
เอามาหาอย่างนี้ไอ้
มื้อนี้พี่กัดกับมาป่าน้องเมฆตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งเห็ดกอก่อนครับผม หลังจากเบิ่งเห็ดแล้วสิพาลงไปยามตุ่มอีกคือเก่าครับผม เพราะว่าตุ่มที่ใส่ไว้นะครับผม
ใช่ จ้ะ ไปเลยจ้าไปหลุนไปชมกันแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สีหมานบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับผม เอาครับผม ไม้เก่าครับผมมาหาเห็ดกอคือเก่าครับผม
หนาวคักพี่น้อง
เอาพอแล้วครับผมดอกแรกแห้งหมานครับผมมือ โอ้ยเห็ดกอก็เริ่มแห้งแห้งแล้วครับผม
บานแล้ว
เนาะ
อึ๊บ
โอ้ดอกแหวงเบิ่นเนาะ
เวียงจ้ะแต่ท้องเพิ่นยังขาวอยู่อ่ะ เอา ดอกที่สองคือสีงามๆ
แต่บ่ใหญ่เนาะ
ปาด
เอาครับผม
พอดีพอดีเสบได้ซ้ำนี่
พี่แบบงามกิ๊ก
นี่ละบอก
นี่นี่นี่
ไอ้
นึกว่าสิบ่เหลือดอกงามเปิดไปต่อมึงเป็นตางามอยู่เด้
ว้าว
คักเนาะ
คักว่ามันนั่งอีก
อือ
คักคักหายากเลยจ้ะพี่น้องดอกงามนี่ <laughs> ก็เลยตื่นเต้นในจักหน่อยจ้ะโอ้สุดยอดอีหลีไอ้ ไอ้ ไอ้
เสร็จละ
นี่ดอกนี้ยังไง
ปาด
นึกว่าจะไม่มี ก็ได้อยู่จ้าสีงามๆอยู่นี่
อืมงามแฮงเนาะ เอาเลยครับผม
อุ้ยหนาผอมเลย
ตาที่ละ
ขากระเดงนะ
เอ้ยหลังแตกได้เล็กน้อย
จ้ะ อีกดอกจ้ะเอาจังสเลยบ่อย
<laughs> เอาเลยกิ๊ก
แข็งดีจ้า แข็งได้
เอาลุ้นน้ำกันครับผมมื้อนี้ จักสิมานหยังครับผม ตุ่มกับจักหน่อยจังสิพาไปยามครับผม
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ดอกงามๆอีกแล้ว
โอ้งามอีกแล้วครับผมปาด ป่วยรวยเลยครับผม มาเลย
สุดยอด มีหมองตีจ้า แม่นอยู่บ่อายแม่นอยู่บ่ปาด
คือบ่คือบ่ ว้ายแม่นตัวนั้น
โอ้ยมาแล้วมาแล้วปวกกำลังสิมา
อืม <laughs>
อืมปวกหน่อยมากโอ้ยปวกพี่น้องปวก
เคาะได้อยู่
ก็ออกเนาะจ้ะ
แม่น นี่เด้ดอกงามๆอีกดอกหนึง
อุ้ย
นั่น งามแฮงครับผม
อึ๊บ
อืมเห็ดกอดินแห้งครับผม
อุ้ย แน่นดีนี่อ้ายอีกดอกนึงดอกนี้บ่ปานใด
กอด่างบ่
ดอกนี้ มีแนวซิม
<laughs>
นะ จ้ะ เอ
อื้
ย
มตัวนี้สามดอกด้วยครับผลอีก เมื่อกี้
สามดอกจ้าจุ่มนี่
จุ่มสามดอกเนาะ นี่
เอ้ย
โอ้ย แต่ว่าหลังว่าท่านแตกด้วยครับผม
จ้ะ บ่แตกจ้ะไอ้มึงแน่ ยังสวยๆอยู่จ้ะ
พอดินเพิ่นยังสุ่มเนาะแถวนี้เนาะ
นี่จ้ะ
บางห่มที่ดินแห้งๆล้างเพิ่นก็แตกครับผม
นี่โอเคจ้าแกงหวานเป็นตา เป็นตาได้แกงอยู่จ้า
โอ้หลายเติบเนาะ
ใครก็มาว่านเฮ็ดก็แดงมาเนี่ยอุ้ยพุ่นเด้ข้างหลังอายอีกดอกนึง
เนาะ ไปเปียว
นี่เด้ สี่ดอกเนาะ
นี่ครับผม
อุ้ย สวยๆจ้า อ้าดอกนี่
ยังคงความงามอีกเสยครับผ้ม
มาสวยมางามแท ทั้งงามทั้งใหญ่เนาะ
เอ้ย
จ้า พี่อีกไอ้ ไม่ต้องปกหน่อยนึงนี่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  ดอกนี้แห้ง กำลังไหวไปตะหัก
ต่ออ้อ
แม่นจ้า
เอ้
เฮ้ย
ย
สวยงามบ่มีหม่องตีเลยจ้า ไอ้ไอ้
อืม นี่อยู่ครับผมบะโอ้ตัวนี้แห้งทิ่มไม่กี่กินนี่ แห้งทิ่มนี่ก็มีวะ
บ่
อืม
อ๋อบ่ได้มาจักเทื่อตอนเฮามาเพิ่นบอกเอาเลยเด้อ
แม่น
ตอนเฮามาเพิ่นบ่ออกก็เลยบ่ได้มาจักเทื่อพี่น้องเฮาแต่มาเบิกซองมาอีกเนาะ
แม่นครับผม
อีกดอกนึงงามๆเลยอ้าย
นั่น
นี่นั่นนั่นคม
แต่ว่าหลังบ่ทันแตกนะครับแต่ว่าหลังมูล
โอเค นั่น
เพิ่นหนาวว่าจักมันขี้มาจักเนาะเมื่อกี้เนาะ
อุ้ยบางคู่มันหน่วยไข่แต่
ก็หมกหลอกนั่นเนาะ
<laughs> มา
อืม
จ้า
บานอีกบ่
บ้าน
แต่ละโอ้ยบานยังงาม
บักใหญ่เลยไอ้
แบบงามเนาะ
งามจ้ะ
นู่นนะครับผม
บัง จ้ะ พุ่นอีกดอกไอ้
ใช่ละ
พุ่น
ใบไม้หลายครับพี่น้องใบไม้โลนลง
พี่พี่พี่ไอ้
ปื๊ดแนมไป แดงครึ่งๆอยู่ครับผม บานใหญ่ๆ มีแมงกินเนี่ยเนาะ
นี่ละเขาจังได้หลายดอกใหญ่ๆนี่
แกงได้หลายครับมื้อนี้
โอ้ ทองขาวอยู่ จ้ะ
เอาครับผม
เป็นไง
เปลี่ยนไม้บัดนี้ครับผม มาหาเห็ดแดงหนาครับผมจากโฮมเห็ดกอ ที่เก่านะครับผม
หาเห็ดแดงนาเพิ่มเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ เมื่อวานเขาก็หามันนี้เขาก็หาเห็ดก็สิห่างกว่าเก่าอีกแล้ว
บริเวณเนาะ
จ้ะ ห่างกับพอเก็บพอเล่มไปเนาะพอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้เบิ่งจ้ะ จ้ะ
อ๋อยังเหลือดอกงามอยู่ครับผม
แต่เมื่อคืนก็อากาศหนาวหนาวหน่อยเนาะ
แม่น หนาวแห้งครับเมื่อคืน
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นก็โผล่ใหม่ขึ้นมาเหลืออยู่ครับผม
โอ้ย ว่ามันเฮ็ดแดงโตความแดงเพิ่น แต่เป็นแดงหนาจ้า นี่อีกจ้า มันยังมีตูไหมถ้าเขาเว้นอีกสักหมื่นสองหมื่นน่าจะได้เก็บอีกเนาะ
แม่นอ่ะวันนี้ห่างแห้งเนาะ
ถ้าบริเวณเนี่ย
เนาะ
แดงหนาตรงเว้น จ้ะ อาดตรงนี้งามจ้ะ
งามเนาะ
งามงามงาม จ้ะ อืมมันกี่เขียนได้ดอกเนี่ย
งามเนาะ
ปื๊ดผล
อือตาขาวปืนพูนโอ้สันปาด
โอ้ <laughs> อืม สวยสวย จ้ะพี่อีกอ่ะ เป็นเด็กกันเหรอวะเนี่ย เนี่ยเนี่ย
แม่นบ่ รุ่นเดียวกันครับผม
จ้ะ
รุ่นคือกัน
อีกจ้ะ
ตู้หุ่นบาน
บานแล้วจ้ะ อีกจ้ะบานแล้ว ดอกนี้จะมาคือ
อืม
บ่พอน้ำแท้ดอกนี้ล่ะ
เอาอะไรนี่ เอาอะไรดอกกิ๊กเอาได้
เหมือนกันนะไม่พอน้ำ อายุท้องขาวอยู่อ่ะ
ดอกขาวอยู่บ่นี่มาเอาทีดอกที่จะงาม
งาม ซ้าย
นี่
มาพี่ โอ้โอ้โอ้เกือบเป็นกระตาปิ่น อ๋องามของเพิ่นอีดีตัวละพี่น้อง นี่ละอู้ เกือบมันแนมบ่เห็นพี่น้องจ้า
ขึ้นเลย
ไหน
ขึ้น
นี่คือ
อ้าว
โอ้ขางกระตาไม่ใช่นี่ตัวนี้ดอกนี่
เอาเลยเด้อ
จ้ะ พี่พี่
ตาออกไหม
แล้วก็เอากระตามาว่างนี่ก็เลยสิบ่เห็นพี่น้องคนเกิดอยู่ในหกจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ ท้องเพิ่นยังขาวอยู่ไอ้ อืมดอกนี่ พีดดินแห้งแท้
อืม อืมขาเพิ่นยกเลิก
ขายังบ่ทันเอาเบิดเลยจ้ะ โอ้ยดอกนี่
เหมือนกับเห็ดกอ
บาด พี่อ้ายอ้ายอ้าย
ผลอีกคู่นึง
คู่งามแท้คู่นี่ หายากเด้อเพชรคู่นี่พี่น้องอู้
อืม
ซ้อนสองเอาออกมาพี่ก่อนเด้อ ถือทางอยู่เขาไม่เมียนไม่กี้เบิดคุณนภาพหรือเปล่า
อืม
จ้ะ จูมกันจ้ะ สงสัยเมียด
บ่คม
บ่คม <laughs> เบิดคมแล้วจ้ะ
พี่บ่คิกไป ลงไปเบิ่งตุ่มเฮาป้าบัดนี้ ลงไปเบิ่งตุ่มครับผม ลงมายามตุ่มเด้อครับที่นี่
ลงมายาม
ครับผม
ใส่ถังขึ้นไว้เนาะ
อืม ใส่ค้างคืนไว้นะครับ
ใส่หมองเก่าพี่น้อง
หม่องเก่าที่เก่าเวลาเดิมครับผมหวยตัวเก่า
มาดู ผลงาน
นี่บ่
นี่มันนี่เนาะโอ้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 
อุ้ย ปาด ปุ้ย
ปัด
ปูซี่โตครับผม
สี่สี่
ปาดผมนั่นมึงครับ
ปัดปัด อุ้ยมันตกลงกลางก็มีวะ
อืม
เอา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 
เขาท่าเขาท่า
กลางคืนนี่อืมมาตัวนี้อ่ะ
นั่นนะ เออพี่น้อง
มันเสียใส่กระติกเลยเนาะ
ใส่กะทิไปก่อน เพราะมันมีปลา
ถ้ามีปลาเขาจะเอา ออกใส่ถุงแยงเนาะ
แม่นครับ ปูปูตัวตัวงามเนาะ
ปาด
อือสีเลยครับผม ล้างแหลกกับมันแล้วครับผม
อันเล็กกับหมานหมานหมานจ้าเอ้า คือออกยากคือมันออกข้างขวาง
แม่น
นี่แหละหูตุ่มหน่อยพี่น้องบดีปานไหนเด้อจ้ะ น้ำสร้างอยากได้หูใหญ่ๆ เดี๋ยวกระบอก
อืม
อืมสี่ตัวจ้า
พูด เออเอาหลุดหลังต่อไปอีกครับผม
ไป
เอาหลังอีกนี่ครับผม
หลังที่สอง
หื
หลังที่สองมาสนุก
หลังที่สองครับผม
เนี่ย พอกี้กินหูแหววนี่
<laughs> หูอือหนาวเลยครับเริ่มหนาวแล้วครับผม
พอกี้กินหูอือ ฮะ ทั้งนี้
มีปลากังได้เนี่ยมีจิกอุ้ยปลากังไง
ยังไง อุ้ย ปานบ่ ทั้งนี้บ่อันนี้เด้ออุ้ยกระปูก็มีตัวหนึ่งปลากังตัวหนึ่ง
แม่นครับผม
นี่เด้อเด้อ
แม่น
ตายอยู่หันละ เอาเอาเอา โอ้ปลากังหลายตัวตัวนี้อ่ะปลากังสามตัว
น่ะปลากังครับผม
อีปูตัวหนึ่ง จ้ะ
เอาถือคู่หลังอยู่ครับถือว่าถือคู่หลังเนาะ
จ้ะเดี๋ยวก็อันถุงแยงมาใส่ ปูอยู่ไอ้เป็นจะสิบ่หนีปลาเฮา
นี่
ยังนี่คือแนมบ่เห็นหลาย
<laughs>
โอ้แต่ว่าอันนั้นตีงอยู่
ยังตีตุ่มบ่
โค้งไก่ตีง
โค้งไก่ตีงบ่
โมโหว่ามีหยังตอด
โค้งไก่รุดเลยเนาะ
โอ้โค้งไก่เลย
โอ้มีปูสองตัวครับผมนะ
มีปู สองตัวจ้า
สองตัว
โค้งไก่หลุดเลย
เอายังดีครับผม ทั้งละตัวสองตัวครับพี่น้อง
เอาโครงไก่ออกก่อนอะ
สองตัวเนาะ
จ้ะ มาเสเทใส่กระติกก่อนเนาะจังค่อยจับใส่ถุงแยงจ้ะ
แม่น มันที่เทก่อนนั่น
ใส่ถุงแยงเหรอคะ
ใส่ถุงแยงไว้เลยครับผม
ตัวหน่อยเขาก็จิปล่อยเพิ่นนะตัวน้อยๆ
นี่ครับถุงแยง ก็จะเก็บใส่ถุงแยงนะครับเพิ่นกัดปลาครับผม
นี่ปลา
เพิ่นหนีปลาเนาะเมื่อวานนี่
แม่นจ้ะมันมันกัด เอ้ยอ่ะ <laughs> อันนี้ปล่อยลงน้ำไป
ตัวนี้หน่อยก็ปล่อยลงน้ำ
จ้ะ น้ำใสๆ
น้ำใสเย็นเห็นตัวปลาแต่บ่เห็น
ยังเห็นอีปูอยู่ เห็น
เห็นอยู่บ่
เห็นปู อายบ่เห็นปลาแต่น้องเห็นปู
อุ้ย ปาด
พวดพวด
ปาด
พวด
พูดนะครับผมปูปาดสี่อีกครับผมหลังนี่
สี่อีก
สุดยอดสุดยอดเอาพี่ไม่คิก
อืมสี่ตัว
ปลากลางหน่อยก็สิปล่อยเพิ่นแต่ว่าจะเอาแต่ปู
แต่ว่า ต่างหันตัวหน่อยแห้ง
พูดนะสี่ตัวครับผมมีแต่ตัวงามเลยครับ
สิเทใส่กระติกก่อนคือเก่าเนาะ
แม่เก็บกระติกไว้
เพราะว่าเทลงใส่แยงมันเทยากจ้ะพี่เนาะ
เอาเอาไปก่อนก็ได้เมื่อกี้เขาเก็บออก
จ้ะ
อีกครับผม
เมื่อวานหลังนี้บ่ บ่ถือเลยเนาะ
หลังนี่บ่ถือหยังงาน
วันนี้ก็จะแนมเห็นอีปูเลยอะ
มีปูบ่
แนมเห็นอยู่
ใช่ละอุ้ย
อุ้ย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 
ปูใหญ่ครับผม
อุ้ย อุ้ย
สองตัวสองตัว
อุ้ยสองเนาะตัวหนึ่งตัวนี้
สองสอง
อู้ใหญ่ทั้งสองจ้ะพี่เนาะ ครับงับงับงับ
เหลืองอุ้ยหุยเลย
ไหนล่ะ
ใส่ทั้งมือนี่กิ๊ก สองตัวบ่
สองจ้ะตัวบักใหญ่
ปลาตัวใหญ่ครับผม
จ้ะกล้ามใหญ่รูปหล่อ
เอามาใส่เถอะพี่
จ้ะ
อืม ตัวนี้สีเหลือไว้แต่ปลา
แม่น
เทเสร็จแล้วก็จะปูออกเรื่อยๆครับผมประกาศเออเพิ่นหนีปลา
อุ้ยตัวใหญ่แฮะ
เรื่องหุ่ยเนาะ
จะอ่อนแฮะเนาะ
อืม พูดนะ
อ่าตัวบักใหญ่จ้ะ
เอ อ มีดบ่ลัง
เป็นไง เป็นซี่มิดมิด
อุ้ยนั่นเด้เมื่อกี้ตัวใหญ่ๆเพิ่นน่ะนะตัวเมื่อวานนี่ที่นั่น
โอ้ย ว้ายเขาอยู่เขาอยู่ไอ้
เขาอยู่เนาะ
มันว่าเพิ่นสิบ่เขา
ตัวเมื่อวานเพิ่นบ่เขามา
เมื่อกี้เห็น
ใส่ไว้ค้างคืนเพิ่นเขาครับผมมัน
จ้ะ
ตัวใหญ่ครับผมนะ
ไป
งามงาม
งับก่อนเด้อ ตัว ตัวใหญ่เนาะไอ้เนาะ
เรื่องอุ้ยหุยนะครับผม
เมื่อวานเมื่อกี้เห็นเพิ่น กำลังสิเข้าตุ่มนะคะเมื่อกี้มายามก่อน ก็เลยต้องใส่ขามคืนไว้หน่อยเนาะ
อืม
เพิ่นออกหากินกลางคืนคือเก่าจ้ะ โอ้ยคือยมดีแท้ออกทางขวางนี่ จ้า
นี่หยัง
ปูคือเขา
โอ้ห้องนี่ปูมีเนาะ
มีปูจ้ะ
นั่นเห็นหลายตัวอยู่ครับผม
ปลาบ่ ปลาบ่ค่อยมีมีปู
ปลาบ่ค่อยมี วาดสี่
สี่บ่ไอ้
สามสาม
สามจ้ะ
พุ่นครับผม
สามตัว
อืม
นึกว่าลืมงับโอ้ลืมมัด ลืมมัดอันก่อน
ขึ้นมาอย่างเนี่ยครับห้องสั้น
ขึ้นก่อน
เอาเอาขึ้นมา
หนึ่งสองสาม
นี่ครับปูใส่อู้เขาทานแล้วเนาะออกก่อนก็ได้กิ๊ก อืม จังว่า คือมีทีรีหลังนะ
จีดี
เอา ตุนมันครับผม
อืม
อืมปูสองโตครับผม
สองจ้าบ่พลาดบ่พลาด
สองโต บ่ผ่าจากหลังเนาะ น่า
เอาน้ำใส่ปลาไว้บ่ให้เป็น อัน โอ้
<laughs> ออกยากเนาะค่ะ
เพิ่นออก เพิ่นออกทางขวาง
กามเพิ่น
แม่นถ้าออกทางลงนี่ง่าย ทางขวางนี่โอ้ จับได้พอดีเอาใส่ถุงแยงเลยอ่ะ
แม่น
ปิดไปก่อน
อู้ได้หลายเติบเลยเด้อครับ มันจะเป็นโลหรอบางที
หลายอยู่อ่ะ
พุ่น พุ่นน่ะอือ
บ่เห็นบ่อ่ะ
จังว่าคือบ่เห็น กิ๊กเห็นอยู่บ่
บ่มันยังบ่เห็น
ผู้อยู่ไกลกว่า
ไก่ก็บ่เห็น อืมมีตัวหนึ่ง
อืมปูตัวหนึ่งเนาะ
หนึ่งปูหนึ่งตัว
เอาหนึ่งตัวก็ยังดีครับผม บ่ผาดพ่อหลัง
ขาทุกหลัง
อย่างนี้มือบ่
ว่ามันตัวเดียวสองตัว
สองตัวบ่
สองตัวอยู่ไอ้
เอานึกว่าตัวเดียว
นี่มือโผล่มึงหัน กำเพิ่นไปกำเพิ่นเพิ่นก็เลยนี่
เดี๋ยวจังหวะพอดีเลยกลับ
เนี่ย
เอาสองตัวครับผม
จ้ะ
จังได
เป็นอีปู
ปูบ่
ปูจ้ะ
บ่ผาดอีกแล้วครับ น้ำใสๆจักตัว
ปูปูกับกั้ง
ปูกับกั่งปูตัวหนึ่งกั่งสอง
กั้งหลายตัวทับตัวใหญ่
ขันตัวบ่ใหญ่ก็สิปล่อยเพิ่นเด้อครับผม อืม
นี่หนูได้บอก
เอาขึ้นไปเทิงก็ได้กิ๊กขึ้นไปเลย พอใส่ได้ก็ใส่นี่ละเอา
ได้เลย
กิ๊กสิหงายหลัง
เจ๊เจ๊
หลบลงน้ำนี่ก็แล้วเลยเด้อ
เจ๊หลมใส่น้ำเด้ หลมใส่น้ำหนาวเลยเด้ จ้ะ
อ่าครับผม
เดี๋ยวเขาค่อย
โอ้
เดี๋ยวเขาค่อยปล่อย
งามครับ
น้ำนี้น้ำใสตุ่มจม
เป็นจังได
จังหวะว่าเห็น น้ำออก
เม็ดคือใสดีเถอะน้ำ โอ้นั่นเด้อุ้ยน้ำใสแต่กระปูโอ้คือตัวใหญ่แฮงเลย
อู้ สอง ตัวบักใหญ่เลยไอ้ ไม่คิดแนมเห็นเมื่อวานเพิ่นไต
มึงเนี่ยครับผม
ก็เลยใส่จ้ะ
นี่ครับผม สองโตกลางน้ำ
จ้ะ
อืม ตัวงามแห้งเนาะกระปูเนาะ
จ้ะ
ตัวเมื่อวานนี่พอที่ไม่กี้เห็นว่ามัน
แม่นเห็นเพิ่นไต
เพิ่นเข่าอยู่เนาะ
เห็นเพิ่นไต แนมเห็นเพิ่นไตก็เลยเอาตุ่มใส่เลยจ้ะพี่น้อง ตอนแรกใส่ยกบวกนะ มันบออกเลยไอ้เอ็มทั้งขวง นะกามเพิ่นก็เป็นตะยากเด้พี่น้องกามบักใหญ่นะ
นี่เลือดออกได้ด้วยครับ
ไว้
ขนาดปูนายังลงห้องเนาะ นี่เป็นตัวใหญ่กว่าปูนาสองเท่าสามเท่า
กามเพิ่นก็ใหญ่เจ้าว่า
นี่ครับผม
จ้ะ ปู
ฮะ
อีปู
ปูคือเก่าบ่
จ้ะ ตัวบักใหญ่
เออปูผาดนี่แหละครับปู ปลาบ่ค่อยมีครับผมอ้าสองตัว
โอ้ย
ตัวใหญ่แห้งเลย
อีพ่ออีแม่ปู กามบักใหญ่เลยจ้ะ
นะครับผม สวยๆครับผม ยามหลังนี่แล้วก็เหลืออีกหลังหนึ่งครับผม ใส่ขามขึ้นไว้แต่ว่านนี่ครับผม เขาทาอยู่ครับผม
เอา อาหารสื่อเธอเดียวใส่เธอเดียวได้ยามสองเถื่อเนาะ
ครับผม
ลงทุนรอบเดียวได้สองเด้งจ้ะ ได้สองรอบจ้ะพี่น้อง อันนี้ตัวน้อยเพิ่นอยู่ก่อน นั่นเอาก่อน นี่ตัวใหญ่เพิ่นจ้ะพี่น้อง เพิ่นขวางอยู่เดี๋ยวแม่กิ๊กสิลองปีน
ตัวแก่เติบด้วยเนาะ
โอเคเต็มที่แล้ว ระวังแต่มือ
ระวังกามเนี่ย
พนักกามใหญ่ๆเพิ่นพี่น้อง ตัวแดงจึงครึ่ง
ตัวแก่เพิ่นจะออกแดงๆเลยสินะครับผม
นี่จ้ะ หลังสุดท้าย
หลังสุดท้ายเบิ่งครับผม
อุ้ย เห็นอยู่ได้อ่ะอุ้ย
เอียง
โอ้
มีหยังคืออุ้ยแห้งแท้
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่จักตัว
เมียน
ตัวใหญ่อุ้ย
ป้า
ปาดพี่น้องบาทนี่พูดนะจักตัวนี่มันเป็นหาบ่
เอ้ย นี่แต่ตัวใหญ่ๆเลยไอ้
ปาดเป็นไงครับพุ่น
อุ้ย เมื่อวานเมื่อวานหลังสุดท้ายมิดจีรีเนาะ
แม่นครับผม
เอาปัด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 
พูดนะ
แดงจึงคืนเลยตัวใหญ่
โอ้ยพี่อีก หลังสุดท้ายคือแฟนรอแถวบาทนี่
ปื๊ดสุดยอดสุดยอด
ปาด
โลแห้ง โลแห้ง
อุ้ยเป็นไงครับ
พุ่น โอนต้น
ปาดเป็นไงครับผม เฮ้
สุดยอด
ยโอดโตนเลยครับผม
เมื่อวานหลังสุดท้ายบ่ถึกเนาะ
แม่น
เอ้าเพิ่นหายยามมาเสาแต่เพิ่นมายามเสา
ปาดเอาซ้อนให้ครับพี่น้อง
อุ้ยเอาสวนแห้งแต่ว่า กะติเขาเอาไว้พุ่นไปใส่อยู่พุ่นหลาย
ไป
ไป เอ้ย
นี่ครับในถุงแยง นี่โอ้มือนี้หมานกระปูครับผม
นี่
เปิด
ห้าตัว
หาตัวใหญ่
อายว่าสี่ตัวเป็นสี่ตัวได้หาตัวอู้
หาตัวเนาะ
ตุ่มก็ขาดอุ้มแน่พวกนี้กัดตุ่มขาดเลยได้อายนี่
ขาตั้งปากออก
ปากออกขาดนั่ง เฮ้ย ตัวใหญ่ๆสวยๆเลยจ้ะ ออกป้องขาด
ใส่บิ๊กๆเลยครับนี่
ออกป้องขาด
สี่ตัวหาตัวนี่ ซ้ำกันเลยครับผม ก็จะมีตัวลดกันแน่น้อยหนึ่ง
แต่ว่าก็ถือว่า
แต่ก็ถือว่าตัวใหญ่ครับผมใหญ่สุด
ตัวใหญ่ หมานสุดยอด อันนี้บ่มีกล้ามตัวแม่ ไอ้
ครับผม
รูปโลกล้ามใหญ่ หลังสุดท้าย
เอาหลังสุดท้ายหมาน
เป็นหล่อมากเลยค่ะ
นี่ครับผม
นี่ก็ตัวใหญ่ด้วยค่ะนี่
หลายครับผมมื้อนี้
จ้ะ
ไปครับบาทนี้สิพา ไปสรุปผลงานกันอยู่รถคือเก่าแล้วครับผม ไปครับ ไปครับผมเบิ่งยอดได้ยอดมันกับแม่กี้ครับผมมื้อนี้ เทิงใส่ตุ่ม โอ้เทิงยามตุ่ม เทิงเก็บเห็ดครับมื้อนี้
วันนี้เฮ็ดเท่าบ่ปานใดเนาะ แต่ว่ามันเฮ็ดแดงกออยู่เด้อจ้ะพี่น้องมันเฮ็ดกอแดงนั่นมันกอเมื่อวานอยู่เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าเฮ็ดแดงนะหันลดหน่อยถอยลงจ้ะ เฮ็ดแดงนะบ่หลายปานใดจ้ะ แต่รวมๆแล้วก็เครื่องตาจ้ะ นั่นเฮ็ดจ้ะ ส่วนตุ่มเฮาแผนกตุ่มเฮาใส่ขามคืนเนาะใส่ไว้แต่เมื่อวานจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
กะมันเป็นกระปูเด้อจ้ะพี่น้องปลานั่นได้บ่หลายตัวบ่ใหญ่ไม่กิ๊กปล่อยเบิดละจ้ะ
นี่ตึกกระปูล้วนๆครับผม
กระปูหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
เท่บ่
เท่เลยเมื่อกี้
ก็สิประมาณเกือบสองโลนะพี่น้องคิดว่า
โอ้หลายด้วยครับผม
เฮ้ย
โอ้เอาฝาเตรียมไว้น้ำเลยเด้อ
นั่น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 
ก็เป็นตาเต็ม โอ้ดึงดึงดึง
เต็มเลยอ่ะ
เต็มครับผม
พี่กิ๊กว่าบ่เท่ดีแล้ว
ถึงครับผม อืมที่ครับที่ตัวงามเลยครับปู
จ้ะ
โอ้ได้หลายครับผม
ตัวใหญ่
มันจะใส่งามๆเลยครับผม
จ้ะ นั่นนั่น
เอาปูนั่นถือว่าเกือบเต็มติ๊บแล้วครับผม
แม่นจ้ะนั่น
อ่า สรุปว่าหมานพอได้อยู่ได้กินครับ
แม่นจ้า มาสุดๆแม่นปูเนาะ มานี่
แม่นครับผม
ผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเป็นคลิปของวันที่สามสิบเด้อจ้ะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าเมื่อกี้ก็พวกกี้กะขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งนะจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆค่ะมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม